ดีสวัสดีพี่น้อง Ep สองสักแค่ก็คือพามาโลตลาดตอนแรกว่าสิบ่ไปตลาดได้นี่ <laughs> เงินขายหอยก็สิเหลือเท่าใดเนาะพี่น้องวันนี้ <laughs> อันนี้ขายหอยจูบแม่ก็สิมาซื้อผักเทียมพี่น้อง
คู่กันบอกจะโคตรมือสูงสี่คน
เอาค่าผักเทียมไง สบายดีพี่น้องมาหอตลาดสุขุมาแล้วจ้านี่เนาะ ตอนแรกว่าสิบ่ไปก็ได้ไปคือเก่าเนาะ ข้ามทางกันเลยจ้าพี่น้อง พอได้มาน้ำกันก็พอได้ออกหน้าน้ำกันเนาะ พอได้ย่างเป็นหมู่กันมวลนะหลายคนพี่น้อง อุ้ยรถเขาจะมาตลาดก็หลายคักเลยลุงเขาก็มาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันเนาะ ซื้อแนวของแนวกินหั่นแหละอยู่ไฮ่อยู่หน้ามันก็ไกล ทางเขาตลาดก็เปื้อนแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย สักแค่ก็มาแบบบันดองบันนอกพี่น้องเอ้ยสินก็มีแต่ขี้ตมขาแข็งก็มีแต่ขี้ตมเด้อพี่น้อง อุ้ยทางย่างไปตลาดสมาเปื่อนแท้เด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อะ จะเสร็จแล้วเนาะยามไฮ่ยามหน้า เปื้อนคัก อาพักอีนี่นี่เจ้าพักนี่ติ มาโลตลาดเลยพี่น้อง มาสักแค่ภาพพี่น้อง เอฟ ซี มาโลตลาดนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคนเนาะโอ้ย หมากไม้อาหารการกินพี่น้องเอ้ย หลังจากอยู่หน้าแล้วก็หิวเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าของเงินเฮาก็ค่อนข้างน้อยหลายเนาะ แนวอยากนี่ก็โอ้ยบักทุเรียนและน้องกุ้งก็แห้งมัก บ่แล้วบ่อุ้ยทุเรียนซะมาใหญ่แท้เนาะ โลเท่าไหร่นี่ โลแสนสิบพี่น้อง โอ้ พอแล้วมันก็อยากอยู่แล้วแต่ว่าเงินนี่มันคือมีน้อยแท้ <laughs> อืม อ่าได้เจอกันแล้วก็ทักทายได้กาบ่เนาะ <laughs> ว่าจะได้ขายดีบ่คนนี้ก็ว่าได้กาแล้วบ่เนาะเออเอาทักทายกันพี่น้องเจอกันนานๆเจอกันที่เนาะถ้าได้อยู่ไฮ่อยู่นะ อ่าส้มล่มในโหแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยลูกเจ้า
โอ้ข้าวผัด โอ้ผัดหมี่ผัดหมี่ ผัดหมี่ ผัดหมี่ขนม กล่องเท่าไหร่ กล่องสิบพันอ๋อ โอ้ผัดหมี่เป็นตาแสบนะ กล่องเท่าไหร่ได้ผัดหมี่ป่ะนี่ สิบห้าเออ ขนมพี่น้องเอ้ยขนมนมเนยโอ้ยเห็นแล้วเป็นตาแสบหลายสิบ สิบห้า ไปไปกระซื้อกระปุ่นบัดนี้เพิ่นอยากกินตำบักหุ่ง อ่ะพาโลตลาดเมืองสุขุมาพี่น้อง โลตลาดกันเลย โอ้ปูปลาหน้าหนามพุ่นนะ มดละบ่อีไหนนี่มดล่ะ เอ๊ะมาบอกแม่นเถอะเด้หนทางก็ใหม่มีแต่บันลาดเฮ็ดบ่ ค่ารถก็แพงแท้ๆค่าบัสก็แพง ทางก็สะดวกสบายได้อน่ะรถจักรเข้าไปดีรถอีเต็น แบบได้สิบพัน โอ้แต่บ่ได้ใส่ไข่สิบพันอ๋อ
เออเออใส่อยู่หแต่ว่าเป็นไข่จิทอด
อ๋อ อ่าๆบ่น่าดอก มาตลาดนี่คือจังกวงควงออกนะเพิ่นเนาะ แต่ผักกะแยง ทุเรียน อยากอยู่พี่น้อง หอมหอมเนาะไปไก่ทุเรียนก็กินหอมหอม แต่ถ้าว่าซื้อไปก็คือบ่เหลือเงินกลับเลยเนาะ อีตอนพวกหา
แม่น
โอ้หน่อไม้หน่อจังได๋นี่
อืม
โอ้ ก็ได้นี่แม่ยาย
อันนี้ขาเราใหญ่สอง งานขาเราใหญ่
คันซ้ำสองหน่วยนี่เด้นี่
ใช่ไปซื้อใหญ่ก็ข่อยทีนี้ไปยื่นหรือแต่อยู่
ฮะ
ได้บักแตงท้องที่พัน
โอ้บักขอเป็นเศษแล้วบ่นี่ อ๋อ คิงเพิ่นขายเท่าใดคิงค่ะ เนาะ พี่น้องเอ้ยกระบกพุ่นน่ะ มานี่สิเป็นโซนป่าพี่น้องป่าเต็มเลยเนาะ แต่เว้นเพนป่าก็มาไหวขนาดโอ้ป่าเพียพี่น้องเอ้ย ป่าเพียโลเท่าไรได้นี่ โลหกสิบพี่น้อง ตายจะแม่นมีแต่ตัวใหญ่ๆมาคักเลย ตายป่าเพียร้ายขนาดเนาะ อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างนี้ปลาปากบ่เนี่ยโอ้ ปลาเพียโอ้ยสิบอกแล้วก็พ่อกินได้พี่น้องมีแต่โตบักใหญ่ๆเนาะ อันนี้ปลาไหนบ่ เห็นไหมโอ้นี่ปลาไหนพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลาเพียโอ้ คักอีดี อ่าพากันได้เงินขายหอยแล้วก็ซื้อเอาวาสันนะพี่น้องเนาะ อืม ขายหอยซื้อหน่อใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> ขายหอยซื้อหน่อใหม่ เพราะว่ากับพ่อกินอยู่ได้อ่ะสักแค่ซื้อคิงพี่น้อง ไปเด้อยาเด้อข้าเมื่อป้าล่ะซื้อคิงไปปลูกเวลานั้นก็พ่อได้เฮ็ดเขียดแห้ง
เฮาหักเขาอยู่ดอก
กระโดดบ่ค่ะเอิ้นนี่บ่กระโดดโอ้บ่เคยกินจักเทื่อพัดแต่เกิดเอาง่ายๆแม่นบ่
โอ้กระโดด เคยกินอย่าสิกินนะ ย่านจะว่ามันบ่แซ่บ
โอ้ผู้ว่าคิ้วกับว่าคิ้วได้เนาะ
มันเป็นแบบ คิ้วๆมันๆเกลือมเกลือบมันบอกบ่ถูก
ห่านเฟ้อพี่น้องเต็มเลยตอนนี้ก็สิไปซื้อซีนหมูพี่น้อง ไปซื้อซีนหมู โอ้อันนี้โซนนี่สิเป็นคล้ายสี งัวงัวพี่น้อง นี่เป็นสีหมู
แต่เนี่ยจะเอาหาที่พัน
โอ้สีหมูพี่น้อง โอ้ อันหน่วยหนึ่งในหลายโลได้เนาะแม่ใหญ่เนาะ อยากอยู่ดอกแม่ใหญ่เอ้ยทุเรียนหั่นมันงอบมันบ่พอดอกหน่วยใหญ่แต่มันก็หลายโล โอ้จอกหนึ่งสิบพันพี่น้อง
ข้าวจอกนึง น้ำเผือกจอกนึง
จะเอาไปใส่นี่เอาออกหน้า เอาไปใส่เอาออกหน้า
กินน้ำแข็ง
เอาสมาเอาหลายจอกค่ะ
ลงเอาหลัง
โอ้เออเออ เออเขาว่าอยากเสือปีกมาให้ ไม่เท่าไรสาว
ตัวยาวสามไหมเศร้า
โอ้สามไม้สาวพอ สามไม้สาวบัดไม้หน่อยนี่เด้
ตัวนี้หา
กุ้ง ไม้หนึ่งเจ็ดพันพี่น้อง พออะไรเนาะ เพิ่นอยากกินบักทุเรียนอยากกินทุเรียนย่างไปก็กินหอมกลุ่มเลยเนาะ ถ้าว่าโลเออโลหนึ่งแสนสิบเพิ่นว่าเนาะเพิ่นติดเบิ่งหน่วยหนึ่งหักก็บ่เกินแต่สองโลปลายพุ่นแหละ หรือว่าอ่าโลปลายแหละพี่น้องเอ้ยเกือบสองโลสำหรับจากมันหนักเปลือกหนักหยังเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องรถ เต็มเลยเนาะสิเป็นรถอ่าใหญ่รถน้อยรถไถ เต็มเลยแต่ว่าทางก็เปื้อนแน่เนาะโอ้ มาได้ละบ่ มังนัดเท่าได้หนนะมังนัดน่ะ
หาว่าหวานหวาน
เออ
หาสิ หาสิ
ซกอยู่ว่าไหนสยอมจักสิบ่
มันก็สุกแล้วมันสุกเขียวสุกเขียวตัวแสบมันนะ
โอ้ เออเออ เมื่อกวนเนาะใส่ได้กินแล้วบ่น้ำปั่น โอ้มันอยากกินน้ำสิโอ้นี่เด้น้ำนั่นก็แสบคือกันอ๋อ
ไม่ดับแล้วมันกินน้ำปัน กินน้ำดอก
ใส่เงินหันยังเท่าใดขายไอ้ห้อยห่ะ
เยียงแซ่ ไปเฮือน
เยอะเกี่ยงนะพี่น้องหมดล่ะ พี่น้องตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง สิเมื่อแล้ว
มาเขาสิ บ่ให้ยัง
หมดหลายคือกันว่าหมดเท่าใดเนาะมาตลาดมื้อนี้พี่น้องเงินขายหอยเหลือเท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งอ่าตอนหอดเทือนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่นี่กรอบลายนี่
หมดอ่ะบ่ แปดสิบห้าพัน
อู้แปดสิบห้าของมันน่ะ
แปดสิบก็ได้ แต่นั้นไม่จะหาที่หา
อ๋อนี่ห้าสิบห้า
โคเปอร์โคเปอร์ แล้วไปเห็นหน้าแล้วก็เห็นเอา
อันนี้แปดสิบผลโอ้ มาเหลือเกิบเลยพี่น้อง สมแล้วคนใส่เขาเปลี่ยนได้บ่ หัวมันเปลี่ยนได้แต่ว่า
โอ้ว่ามันเป็นไรว่าเป็นหยังเรา
เนาะเลยอดบ่ได้ซื้อเกิบเลยพี่น้อง อ้าวขอเจ็ดสิบหน่อยแล้ว ขอบใจ อุ้ยสุดสมาเป็นตาหักแต่เนาะคืออีกังเนาะ <laughs> อ่ะสแค่สีขาวมาซื้อ มองหานคนไทยเพิ่นขายแหละพี่น้อง ซื้อครีมอาบน้ำพี่น้อง เบิ่งพี่น้องสิมาซื้อครีมอาบน้ำอย่างเดียวพี่น้องหิวบ่ลงตรงเตงเลยบัดนี้ อ่ะสักแค่ก็สิโดยรวมเนาะว่าหมดเท่าใดแล้วก็ใส่จ่ายเงินหมดเท่าใดพี่น้อง โอ้พี่น้องกำลังมาหอดตลาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าตาสภาพซะมาเมื่อยแต่พี่น้องเอ้ยย่างย่างย่างแถย่างว่าเหมือนย่างหมดมื้อจนหอดเพนพี่น้อง จนครึ่งมื้อไปแล้วเนาะ นี่ถ้าแค่ซื้อ ว่าหมดเท่าใดเนาะอ่าคลิป Ep ที่สองก็คือ ผักเทียมพี่น้องเศร้าพันเนาะ เศร้าพัน แล้วก็ มักอาอื้อพี่น้องมักอื้อหน่อยสองหน่วยหน่วยละห้าพันสักแค่เอาสองหน่วยสิบพัน มาสามสิบแล้ว สามสิบแล้วก็อันนี้สิเป็นขิงสักแค่สิซื้อเมื่อปลูกไหวขิงก็ห้าพันอันนี้ก็เจ็ดพันเนาะ พี่น้อง ก็พอดีเป็นสิบสองเลยพี่น้องรวมทั้งหมดว่าหมดเท่าใดเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าซื้อของที่จำเป็นที่สุดนะพี่น้องเนาะ อ่านี่จำเป็นก็คือแบบกระบูดนี่เนาะก็แม่นจำเป็นเด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงเฮ็ดไร่ใส่หน้าอะไรพี่น้อง ดำไร่ดำหน้าก็ต้องมีกระบูดพี่น้อง เพื่อยานปีงแม่นะก็แค่เป็นคนยานปีงแม่นะ อืมแล้วก็สิมีในบักทั่ว สิบพันพี่น้องเกระบูดนี่ก็แปดสิบพันพี่น้องแต่ว่าขอได้เจ็ดสิบเนาะเป็นเจ็ดสิบ แล้วก็สิเป็นครีมอาบน้ำ เนี่ยนะ อันนี้ก็หกพันพี่น้อง โอ้ย นี่หกพันเนาะ แล้วก็ครีมอาบน้ำก็ สามสิบจ้าพี่น้อง แล้วก็มีตัดเล็บเดี๋ยวมีตัดเล็บนี่นี่หาพันพี่น้องเดี๋ยวรวมทั้งหมดถึงเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะมาได้กะลงพี่น้องตั้งแต่ออกหน้ามาบ่ทันได้สู้สบู่สู้อยู่สบู่ก่อนให้น้อยหนึ่งบ่กล้าสู้หลายเนาะ พี่น้อง
ซื้อสบู่อันนั้นตี้ขี้หมาน้ำช่องค่ะ
อ่าเกิบเนาะเกิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้วก็แปดสิบพี่น้อง
มันจะ หอม
แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
ไปหาอยู่จังหน่วยของน้ำ
เก้าสิบนะ แสนหนึ่งแสนสิบเนาะเพียงเนาะอันนี้สามพันแสนสิบ แสนสิบนะ แสนสิบ อันนี้ก็สิบสองพอดีเป็นแสนสาวสองพี่น้องแสนสาวสอง แสนสาวสองแล้วก็พอดี
รวมทั้งหมดพี่น้องซื้อหมดอยู่แสนอ่า หกสิบเจ็ดพันเนาะพี่เนาะถ้าละว่าลายบ่ผิดถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเพราะว่า ฝ่ายไลนี่ก็เรียนบ่ค่อยจบพี่น้องเอ้ย ผิดผิดพลาดพลาดถูกถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอาเพื่ออีลงน้ำบ่
อืม
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง กะถือมาแตะหน้าพุ่นเลยเนาะปลาของเอื่อยเพิ่น
ไปแหง
สแค่บ่ได้ถือโอ้กินข้าวก็ข้าวปุ้น
ขับปนรูน้ำปลาแดก
อ่าโลน้ำปลาแดก โอ้ยเส้นสมงามที่ตำคือสิแสบเนาะ ตายพุ่นน่ะ อืม
ไปต่อ
พี่น้องเอ้ย มามามากินน้ำกันแซ่บๆความจนมากับไปตะหยานะเพียงเนาะเฮ็ดให้คนเนาะลิ้นร่อนอย่างกันอ่ะ
ของขาไป
กำลังกันสิบอกเลยซ้ำกินข้าวสาวเลยพี่น้องเนาะอุ่นท้องอยู่หน้าหน่อยหนึง กะเมื่อยจนสั่นนะพี่น้องโอ้ยเมื่อยค่ะ นั่งออกแล้วจ้าไปเจอตอนเมื่อเบ้าบ่ ตอนเมื่อนี่เบ้าบ่ตอนเมื่อนี่
บ้าบ้า
ผู้ใดห้อยสิบเก้าโลหันไปแนวใด เบ้าเนาะแต่ว่าเงินยังหนักอยู่แม่นบ่
เงินก็หมดแล้ว
<laughs> คัดไปตลาดเลยแนวนั้นแหละพี่น้องขนาดเราประหยัดใส่ยังขนาดได้นี่
เงินนักหัวไข่อยู่
เนาะ เงินหนักคือหอยกะโอ้รวยรวยรวยพี่น้องอ้าวบัดนี้เอท่าเมื่อแนวใดย่างเมื่อขนาดเลยโอ้ อันนี้คือท่าจังหวะออกหน้าพี่น้อง <laughs> โอ้ได้เงินสักหาพันนะพี่น้องขายกระปูเพื่อนพี่น้องหมดจะอยู่ตลาดผมท่านออกจากตลาดสมดแล้ว โอ้ย สะสมไป โอ้โห เก่งมากๆเลยเอาอีกน้อยๆว้าว ตอนเมื่อเอาตอนอ่ะ ตอนเมื่อบ้านหันใส่เกิบบูดพี่น้องตอนกลับมาเป็นแนวไหนหลงเกิบอยู่บ้านพี่น้อง เนาะ ตอนแรกว่าสิซื้อเกิบให้น้องกุ้งโอ้คิดอยู่น้องกุ้งกะเกิบเตะธรรมดายังบ่อยากใส่เนาะ ก็เลยบ่ซื้อให้ซ้ำโอ้ป้าหดก้นผมพี่น้องเอ้ย ร้านหน่อยโซ่ก้น อู้เตะลังกาไป ดู ให้จะได้ก่อน
จื้อกระใจ
หายใจงามๆแต่เห็ดเธองามๆให้ลุงป่าเบิ่งมาหา
ใจ
แม่บ่สิซื้อทุเรียนแม่บ่ได้ซื้อมันแพงหลายโล แพงหลายโลหนึ่งแสนสาว
โอ้
แสนสิบเออแสนสิบแต่ว่าหน่วยหนึ่งค่ะก็โห หลายโลเลยล่ะเอ้ย อันนั้นแหละ
เย้ขายดีแล้ว
เย้เจิดว่าได้กินลูกศิษย์
อ่ะ
ได้กินลูกศิษย์ขนมแม่ก็บ่ได้ซื้อให้เพราะว่า เด้อใหญ่ขนาด โอ้ยเรียกจะเรียกค่าถง จะได้พร้อมกับบ่กะพร้อมน่ะ
อะต้องไป
จะจะเตือนขึ้นมาจะถามหาแม่อยู่บ่
บ่ใช่เหล่านะ
อืม
เดี๋ยวหกโลไป
เขาเขาว่าอีเมไปใจพออีเมไปใจ
อีโถเด้อ
<laughs> พ่อจะว่าจะได้ไป
อีอีพออีพอว่า อีเมอีเมมั่ว ทำหน้า
เมื่อตรงหน้า
อืมอืม
ขี้ตัวบ่
อืม
กินกินแต่กินว่าแม่ถามมึงว่าแสบอยู่บ่กินว่า
อืม แต่ถ้าเราจะจะจะ
อย่าดึงแต่อย่าดึงเอาเปิดท้องออกก่อนมันสิลดเออ โอ้โหบักใหญ่เลยเจ็ดพันพี่น้องแต่ก่อนหันหาพัน แต่ก่อนของมาท่านแพงหันสามพันกี่เดือนนี่เจ็ดพันบางหลานก็สิบพัน โอ้
ไม่กิน
เออเออมันยายบ่กินก็กินแสบบ่ลูก แสบบ่ อืมให้จะได้แสบสุดยอดจะได้ ว้าว
แม่แม่แม่
ฟ้อนฟ้อนนะฟ้อนให้แม่บ้างแม่ซื้อมาให้กินละฟ้อนฟ้อนฟ้อนงามๆที่ป่องก็นะฟ้อนมืองามๆค่ะฟ้อนมืองามๆนะ
พ่อพ่อ
วู้พี่น้องได้กินแล้วเจิญแห้งนั่งเจิญแห้งแล้วมาซ้อนใจนมสัพี่น้องกินนมน้อยนึงนะเห็นเอ๋ยกินลูกศิลมาสอกหาเอาเจ้าสิกินอีหยังบ่นี่เอาอันนั้นมันมักนาวได้ลูกมักนาวลูกมักนาวโอ้เห็นเอ๋ยกินจะกินบ่ได้ดอกขายได้เงินมา อันนี้ก็สิเป็นใบห้าสิบ <laughs> โอ้ยมันบ่แม่นขนมดอกลูก โอ้เหลือเงินมาหกเจ็ดพันเหลือเงินมาอ่าห้าสิบเจ็ดพันพี่น้อง
ฮู้บ่พี่น้องมาฮอดโอ้ยสมาไปเฮิงแท้เนาะบ่ฮู้บ่ว่าลูกอยากกินนมเพิ่นว่าซั่นนี้ได้พี่น้องหายเลย
มาสบายดีพี่น้องเออเบิ่งว่าจักโมงแล้วเนาะไปตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะไปล้างเอาลูกตกแล้วไปล้างเอา